สวัสดีครับประกาศนะครับก็เดี๋ยวเรามาชมปลากันนะครับที่เล่นกิจกรรมง่ายๆกิจกรรมออนไลน์ไม่ต้องมานะครับเป็น Mini Skill Contest นะครับราคาตัวละ 2,800 บาทนะครับ Bloodline เนี่ยเป็นฟูจิฟูจิคือปลาตัวนี้นะครับฟูจิเนี่ยมีอายุ 20 ปี 20 กว่าด้วยซ้ำนะครับไม่ใช่ 20 ปี 20 กว่าแต่แก่มากสำหรับปลาแต่ถ้าเป็นคนก็หนุ่มสาวใช่ไหมฮะคราวนี้เราจะเล่นกิจกรรมกันเป็นกิจกรรมเลือกปลาออนไลน์เราก็จะมีรูปให้ก่อนอันนี้คือรูปของปลา 40 ตัว นะครับเล่นกันสนุกสนุกเป็นรูปปลา 40 ตัวเราไม่มีคลิปให้เราจะให้ดูแต่ในรูปแล้วท่านก็เลือกไว้ก่อนว่าจะเลือกตัวไหนแต่คลิปเราจะมีแค่คลิปรวมพิสูจน์สายตาของผู้เล่นจะไม่มีคลิปแต่ละตัวมีแค่คลิปรวมไปนั่งแกะคลิปกันเองอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนานนะครับแล้วก็ของรางวัลเนี่ยเราให้เป็นอันดับ 1 2 3 อันดับ1เนี่ยมี1รางวัลอันดับ2มี2รางวัลอันดับ3มี3รางวัลก็อันดับที่1ก็คือได้ 3,000 บาทอันดับที่2ได้ 2,000 บาทอันดับที่3ได้ 1,000 บาทเล่นง่ายๆสนุกสนุกตอบแทนลูกค้าปลามี40ตัวเดี๋ยวเราจะชมปลาด้วยกันกิจกรรมจะเกิดขึ้นในวันที่30มิถุนายนนั่นคือวันที่เราเลือกปลาผมคุยกับทีมงานของเราละทีมงานบอกถ้าท่านมีปลาชุดนี้แล้วอ่ะแล้วท่านว้าวุ่นท่านอยากจะมาแว้นในงานของ Pesto Skill Contest งานใหญ่ที่จัดประกวดที่ฟาร์มอ่ะท่านนำปลากลับมาประกวดได้ถ้าท่านคิดว่าปลาของท่านเนี่ย สุดยอดนำมาเล่นกับเราได้นำมาประกวดกับเราได้เพราะพวกรุ่นพี่เขานำไปเลี้ยงก่อนแล้วปลาเขาจะใหญ่แล้วแต่ปลาของคุณยังเล็กอยู่อ่ะ คุณจะว้าวุ่นและนำมาสู้กับเขาไหมโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวปลากันนะ ถ้าคุณว้าวุ่นได้เลยนะครับได้เลยเป็นปลาที่ ทำกิจกรรมนะฮะเนี่ย เป็นปลาแม่พันธุ์ฟูจิผมเป็นคนชอบผิวปลา bloodline นี้มากเลยปลา bloodline นี้สนุกอ่ะบางทีอ่ะฮะปลาเลี้ยงอ่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องใหญ่โตมหาศาลหรืออะไรอย่างเงี้ยมันถามว่าบ่อของเราเท่าไหร่สมมุติว่าบ่อของเราเนี่ยแค่เนี้ยอ่ะเนี่ยแค่เนี้ยบ่อของเราแค่เนี้ย เนี่ยแค่นี้เองนะครับ แต่บางคนมาถามผมว่าปลามันจะขึ้น80ได้ไหมมันขึ้นไม่ได้ครับยังไงมันก็ขึ้นไม่ได้แต่ถ้าเกิดบ่อขนาดเนี้ย นะครับ ได้ครับมันขึ้นได้เพราะฉะนั้นน่ะเราเลือกปลาที่มีคุณภาพดีกว่า บางท่านน่ะเต็มบ่อเลยแต่แบบเป็นปลาที่ทดสอบเลี้ยงอ่ะเป็นปลาที่ได้มาแบบราคาถูกๆเพื่อทดสอบลองมาเลี้ยงปลาคุณภาพสักตัวหนึ่งที่ราคาไม่สูงมากแล้วคุณจะรู้ว่า คุณจะสนุกกับมัน กับปลาคุณภาพผมว่ามันก็ได้ครับเพื่อให้คนอื่นมาดูแต่ถ้าเกิดเลี้ยงเพื่อเราอยากจะศึกษาคำว่าปลาคาร์ฟศิลปะจริงๆ ผมว่าต้องเลือกที่มันมีคุณภาพหน่อย ยอมเสียเงินกับมัน ดีแล้วถูกไม่มีในโลกนะอ่ะดูต่ออันนี้ลองเอาขึ้นมาให้ดูนะถูกไหม คราวนี้ เรามาทำความรู้จักกับชีโร่ก่อนที่ผมอะเอาใจทุกคนไม่ได้ผมก็เลยเลือกขึ้นมาเป็น สองแบบนะครับก็คือบางท่านอาจจะเพิ่งหัดเลี้ยง ก็อยากได้อะไรที่มันจบๆเลยอุ้ยดำเต็มๆนู่นนี่นะอ่ะผมก็มีให้แต่ท่านอ่ะมือเก่าๆอ่ะส่วนใหญ่ถ้าเป็นนักเลี้ยงนะผมไม่ได้พูดถึงนักประกวดนะถ้าเป็นนักเลี้ยง เขาจะเลือกปลาที่พัฒนาการ ปลาที่จะมองเห็นต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆเขาจะสนุกกับมันคราวนี้เราก็เลยมีปลาสองประเภทเนี่ยให้ ก็คือ ทั้งมีทั้งดำกริบเลยแล้วก็มีทั้งไม่มีดำขึ้น ก็เป็นปลาไตกอยเป็นปลาอนาคตท่านที่เพิ่งเริ่มเล่นปลาใหม่ก็จะต้องทราบไว้ก่อนว่าปลาคือปลาอนาคต ปลาไตกอยคือปลาอนาคตคราวนี้แล้วอะไรอีกอะที่ต้องทราบซูมิเนี่ยตอนนี้มันผ่านไอ้คำว่า baby ซูมิไปแล้วคราวนี้มันจะเริ่มพัฒนาซูมิของมันแต่ถามว่ามันเปลี่ยนได้ไหมสมมติว่าปลาบางตัวเนี่ยที่มีดำอยู่ถามว่ามันเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้หมด นะฮะฮีโร่ยังไม่มีอะไรตายตัวนะครับแม้กระทั่งผมเนี่ยพ่อตัวนั้นก็ว่า300,000 เยนนะ ผมเอามานิชัย นะครับพอผ่านห้องกักโรคออกมาครับ ผมก็เอามาลงอยู่ที่บ่อนี้แหละ บ่อนี้ คือบ่อชิโร่ของผม พอออกมาจากห้องกักณวันรุ่งขึ้นดำกลับบ้านหมดเลย ดำกลับญี่ปุ่นซูมิกลับญี่ปุ่นหมดเลยเหลือเห็นลางๆ300,000 เยนเหลือเห็นลางๆเท่านั้นเองวุบออกไปหมดเพราะฉะนั้นผมไม่บอกว่าบางครั้งอ่ะมันขึ้นกับค่าน้ำนะฮะซูมิเนี่ยจะยิ่งขึ้นกับค่าน้ำมากๆแต่เลี้ยงชิโร่ผมบอกเลยว่าสนุกมันพัฒนาไปเรื่อยพัฒนาไปเรื่อย ดูที่มันแบบมองเห็น3 ปีแล้วไม่เบื่อดีกว่าไหมกับเห็นที่อะไรที่มันจบๆแล้วเบื่อเลยอ่ะถ้าเป็นสายประกวดก็สายประกวดผมจะแบ่งออกมาเป็นหลายๆประเภทของผู้เลี้ยงคือหนึ่งคือนักเลี้ยงจริงๆกับสองคือก็จะประกวด เขาจะเน้นที่ปลาประกวด สามคือเลี้ยงเพื่อประกวด พวกเลี้ยงเพื่อประกวดเนี่ย ส่วนใหญ่อ่ะถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อปลาแพงๆเลยคุณจะเสียเงินเยอะเพราะฉะนั้นอ่ะมันสนุกที่สุดคือเลี้ยงเพื่อประกวดตอนนี้นักเลี้ยงก็คือปลาอะไรก็ได้ผมก็เลี้ยงไม่จำเป็นว่าต้องคุณภาพผมอาจจะ อยากจะได้ปลาถูกก็ซื้อปลาถูกแต่ถ้าเกิดเลี้ยงเพื่อประกวดเนี่ยคนที่เลี้ยงเพื่อประกวดเนี่ยผมว่าสนุกที่สุดแล้วผมมีหลาย ๆ ท่านเป็นนักเลี้ยงเพื่อประกวดแล้วเขาก็ได้ grand champion ขึ้นมา grand champion ในงานใหญ่ด้วยเขาตั้งใจเลี้ยงมาตั้งแต่โตไซยันมาเป็นนิไซนิไซอาจจะไม่สวยมาเป็นซันไซซันไซสวยปิ้งเลยยนไซไม่สวยก็เป็นไปได้แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เขาไม่ทิ้งปลาแล้วเขาเลือกปลาที่มีคุณภาพแล้วเขาจินตนาการของเขาว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบนี้แล้วมันสนุกตรงนี้แหละมันสนุกคือการจินตนาการ เพราะฉะนั้นปลาที่เราคัดเลือกให้ครั้งนี้ ผมมั่นใจว่าสนุกอะแล้วราคาถูกอะ 2,800 บาทอย่างนี้เป็นตัวปลาบางส่วนนะครับที่ทางมิสเตอร์ลุงตู่ปรับขึ้นมาโอเคมิสเตอร์ลุงตู่มีอะไรพูดไหมพูดหน่อยมิสเตอร์ลุงตู่
ก็แนะนำนะผมว่าปลาผิวปลาเขาค่อนข้างดีมากนะแล้วก็ตรงนี้เขาก็เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ก็ลองดูครับใครที่ยังไม่เคยลองสายพันธุ์นี้ผมเองก็ครั้งแรกนะที่ได้เห็นพอเห็นแล้วก็ร้องว้าวเพราะว่าผิวพรรณเขาค่อนข้างโอเคนะครับในความรู้สึกผมนะเพราะผมเห็นทุกวันผมดูทุกวันนะครับ โอเคฮะเชิญชวนพี่น้องๆมาสนุกกันนะครับปลานี้ไม่เยอะแค่40เองนะครับ รับรองว่ามันพยาค่ะ
โอเค ไลฟ์สั้นมากจบง่ายๆนะครับแล้วเล่นกิจกรรมกับเราขอบคุณครับ